พระเจ้า500ชาติ เรื่องที่ 88 อุภโตภัทชาดก นายพรานเบ็ด สมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นรุกขเทวดา คราวหนึ่ง พรานทั้งหลายประชุมกันว่าจะออกไปหาปลาที่บึงแห่งหนึ่ง ถ้าได้ปลาก็จะมาแบ่งกันกิน เมื่อไปถึงบึงแห่งหนึ่ง ต่างคนก็ต่างจับจองที่ของตนในบริเวณที่เหมาะ พรานพ่อลูกคู่หนึ่งเอาเบ็ดเกี่ยวเหยื่อปักไว้ตามจุดต่างๆ พอไปดูเบ็ดคันหนึ่ง ลองดึงก็ดึงไม่ขึ้น เขาจึงคิดว่ามีปลาใหญ่มาติดเบ็ดเป็นแน่ ก็คิดจะเอาปลาตัวนี้ไว้เพียงคนเดียว จึงออกอุบายบอกลูก ช่วยให้ไปบอกแม่ ให้แม่นั้นเที่ยวไปทะเลาะกับคนอื่นๆ เมื่อมีปัญหาจะได้ไม่ถูกกัน และเมื่อไม่ถูกกัน ปลาก็ไม่ต้องแบ่งให้กัน เมื่อลูกชายไปแล้ว นายพรานเบ็ดก็ลองสาวเบ็ด แต่ก็สาวไม่ขึ้น เขาคิดว่าคงจะได้ปลาตัวใหญ่เป็นแน่ เขาตัดสินใจถอดกางเกงกระโดดลงน้ำ หมายจะกดหัวปลาเอาไว้ แต่ที่ไหนได้ หัวของเขากลับกระแทกตอจนตาแตกทั้งสองข้าง พอขึ้นมาจะนุ่งกางเกง ปรากฏว่ากางเกงก็หายไป เจ็บทั้งใจเจ็บทั้งตา ส่วนภรรยานั้นก็เที่ยวทะเลาะกับคนอื่นๆ ทำให้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลและแพ้คดี เสียเงินเสียทองเสียค่าสินไหมให้แก่เพื่อนบ้าน แต่ก็ไม่มีเงินจ่าย จึงถูกจับไปทุบตีปางตาย พระโพธิสัตว์เห็นเหตุการณ์นั้นมาตลอด จึงกล่าวว่า เจ้าคนโง่เอ๋ย ตาเจ้าก็แตก กางเกงก็ยังมาหายอีก ส่วนภรรยาเจ้าก็ทะเลาะกับคนอื่นๆ จึงถูกทุบตี งานทั้งหลายนั้นเสียหายหมดทุกๆด้าน ทั้งทางบกและทางน้ำ ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนตระหนี่ขี้เหนียวไม่รู้จักแบ่งปันผู้อื่น สุดท้ายก็จะไม่เหลืออะไรเลย พุทธศาสนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ยะเสวพิโต นัทธาติ มัชรี ตเทวาทตโตพยัง คนตระหนี่กลัวจนให้ทานไม่ได้ ความตระหนี่นั้นจึงเป็นภัยสำหรับคนที่ไม่ให้